สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้กับสิพาพี่พ่อน้องมาชมราคาควายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ที่ตลาดนัดหนองแกจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เสาร์ที่สิบแปด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิพาไปสำรวจราคาตอนสายๆครับพี่น้อง สายๆราคาที่ลงบ่ เอาเดี๋ยวไปติดตามกันครับพี่น้อง อ๋อแม่นี่ คู่นี้เปิดเท่าไหรครับนี่ แสนเจ็ดหมื่น แสนเจ็ดหมื่นครับพี่น้อง ใหญ่ๆหนาๆครับพี่น้อง หัวสาวป่ะครับ หัวสาวป๊าด คัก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  แสนเจ็ดหมื่นนะครับเนาะ จักปีแล้วครับนี่ สามปี ท่านไหนท้องเนาะ
เพิ่นว่ามันสมหน่อยเลยครับแต่ว่าผมไม่ได้ตรวจท้องนะ
บ่ อืม แสนเจ็ด แสนเจ็ดครับพี่น้อง
มาเลยบอกว่าได้เต็มปากนะ
อ่าครับครับครับ ลองเบิ้งอีกตัวหนึ่งละครับราคาหลายไหน
สองแสนห้าครับ
สองแสนห้า
ครับผม ห้าแสน
เอาโชว์นะครับโชว์นะ
โค่นโค่นโค่น
ราคามันคือต่างกันหลายเลย
ตัวนี้ท้องเลยครับ
ตัวนี้ท้อง
ท้อง
ท้องตัวใดครับ
ท้องเบิ่มพันล้านครับ
ท้องเบิ่มพันล้านนะครับเนาะ
ครับมีใบมีหลอดรับประกันครับ
มีใบมีหลอดมีรับประกันท้อง รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเนาะ สองแสนห้าครับพี่น้องตัวนี้อ๋อดิโถ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบเจ็ด อ๋อ ราคามันสุดยอด
ร้อยสี่สิบสาม
ตัวนั้นร้อยสี่สิบสามนะครับเนาะ ตัวนี้ร้อยสี่สิบเจ็ดราคาสองแสนห้า ตัวนั้นราคาแสนเจ็ด เอาผมขอผมขอเบอร์โทรหน่อยไอ้เอา
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หกห้า
สี่หกห้า
ห้าห้าหนึ่งสองครับ
ห้าห้าหนึ่งสอง อายุใสครับ
ยกมาลาใสครับ
อยู่กรมราชใสนะครับเนาะไป อ๋องัวควายตัวนี้ครับ เอา ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณ
ครับครับครับ โอ้ หลายมันได้เนาะครับตัวนี้
แสนสองมันไอ้แม่ลูก
แม่ลูกบ่เอาจูงมาเบิ้งกันนะครับ
เอาไม่รู้ให้มันเบิ่งแม่ลูก
อ่ามาชมในลูกเร็ว ลูกตัวแม่บ่ครับ
ลูกตัวผู้แม่ไอ้
ลูกตัวผู้นี่บ่ลูกเขาอ่ะ
นั่นนะครับ
อ๋อลูกเขาตัวผู้จักเดือนแล้วลูกคน
ลูกคนนี้ว่าสี่เดือนนี่นะครับ
สี่เดือนเนาะ ลูกไหนนี่แม่ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
ลูกแรก แสนสองติ
ครับเปิดไปแสนสอง
แสนสองครับพี่น้องเอา ราคาก็ต่อรองได้นะไอ้เนาะ
ต่อรองได้ครับบ่เป็นหยังบ่ไก่ส่งฟรีครับ
เออไกลๆส่งฟรีเนาะ เอาไอ้ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่ง
หอยตั้มครับ
ห้อยต่ำเนาะครับเนาะ ของเฮาอยู่ไสครับ
ทวัดบุรีครับ
ทวัดบุรีไกลๆนี่ครับพี่น้องเอา
บ่ไกลครับ
บ่ไกลส่งฟรีครับพี่น้อง เอาลองเบิ้งครับพี่น้องมาเลย
ต่อรองได้ครับ
ครับผม บ่ยางเลย เอาเอา โอ้งามงามครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
สุดยอดเลย ของพ่อราคาหลายไหนนอครับเนี่ย
อ๋อตัวนี้เปิดไปที่เบ็ดครับแสนเอ็ด
ตัวเดียวนี่บ่
ครับตัวเดียว แม่สาวครับเป็นสาวน้อยปี เก้าเดือนครับ
สาวน้อยครับพี่น้อง โอ้หนังหนาๆเนาะ
เดี๋ยววันนี้ล้นเนาะ
จักจักเดือนละนอนเนี่ย
ปีเก้าเดือนครับ
ปีเก้าเดือน แก้วเท่าไหร่ล้นอยู่ติ
เดี๋ยววันนี้ล้นครับ
อืม มาสองตัวเอาครับพี่น้อง
แม่ถัดมานี่สี่หมื่นห้าครับ
แม่ถัดมานี่สี่หมื่นห้าพ่อ
ครับเดี๋ยวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ที่สองสองสองปีแล้วครับ
ประมาณสองปี แต่ตัวน้อยก็ตัวนี้เนาะ
ครับตัวน้อย แต่ว่างามกันสีเหลือง
สี่หมื่นห้าครับพี่น้องเอาลองเบิ้งครับพี่น้อง ตัวแม่ทั้งคู่โอ้นี่ งามงามพ่อ
มูลาน้อยหนึ่ง
งาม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 
งามพามาครับพางามครับพาไทยมา
พาไทย เอาพ่อขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองห้าหก
สองสองห้าหก
สองห้าหก
เอาเอาไม่พอ
ศูนย์แปดเจ็ด
สองแปดศูนย์แปดเจ็ด
สองสองห้าหก
สองสองห้าหก
สองห้าหก
สองห้าหก
ครับพ่อย่าผมราใส
หอยย่ากรมราใสโอ้แถวกรมราใสเฮาเลี้ยงกล้วยหลายนะพ่อเนาะ โอ้กล้วยงามเอาพี่น้องใครสนใจก็
ใครสนใจก็ติดต่อไปได้ครับ
ครับผมเอา
หางามกว่านี้ก็มีอยู่
หางามให้
ครับ
คนนี้ก็มีครับผมไปเบิ้งอยู่เฮียงอะไรเนาะ
ครับเบิ่งเฮียงก็ได้
อืมครับผม
ครับถึงบ้านได้เบิ่งต้นจริงมาครับ
ครับผม เอาขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับผม โอ้ตัวนี้ซื้อขายแล้วครับเนี่ย ขายหลายได้หลายได้นอครับเนี่ย
ได้สามหมื่นละจ้ะ
ได้สามหมื่น
แม่นางหน่อยงาม
เอาโชว์โชว์ตัวแน่นอนลูกเอ้ย ได้สามหมื่นโอ้งามครับพี่น้อง
หางงามจริงดี
อยากได้สามหมื่น อ่างามครับพี่น้องใส่ดี
มาดี
อ่าดีครับพี่น้อง เอาขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
แปดหกห้าสี่
แปดหกห้าสี่
ห้อยเป็ก
ห้อยเป็กเป็กน้อยวะ เอ้ยคักเถอะวะเอา อยู่ใส่บักหลาอยู่ใส่ อยู่พ้นท้องเอาครับพี่น้องลองเบิ้ง ห้อยเป็กน้อยโอ้ยเอามากตัวมาเนี่ย
เอามาสี่ตัวจ้ะ
ครับผม งามนะครับพี่น้องงามเอา เอาขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ เอาสำรวจราคาตอนสายๆ ผูน้อยจักบาทเนาะครับเนี่ย สามหมื่น สามหมื่นห้าร้อย สายๆมาราคาเริ่มลงเนาะ เอาครับพี่น้อง สามหมื่นห้าร้อย งวดจะเอ้ยขั้วจะเดือนเหรอไอ้เนี่ย ปีหนึ่ง เอาครับพี่น้อง สามหมื่นห้าร้อย เอาไอ้ขอเบอร์โทรนะครับ ฮะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
หนึ่งห้าสี่เจ็ด
นั่นก่อน
หนึ่งห้าสี่เจ็ด
หนึ่งห้าสี่เจ็ดขั้วเอาใส่ครับเนี่ย
อุบลครับ
อยู่บนโอ้เอาพี่น้อง ลองมาเบิ้งพ่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม เอาลองชมบรรยากาศพี่น้อง ราคาหลายไหนเนาะครับเนี่ย
ที่ ห้องไปหาสิบครับผม
เป็นห้องไปหาซิบครับพี่น้อง
ห้องเบิ่มครับ
ท้องเบิ่มบ่จักเดือนแล้วครับ
นี่เดือนที่สองครับ
ที่เขาเดือนที่สองนะครับเนาะ ท้องเบิ่มพันล้านครับพี่น้องเอา เอาไอ้ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าหกสอง
ห้าหกสอง
สองสองห้าเก้าครับ
สองสองห้าเก้าเอาอยู่ไสครับเนี่ย
ก็อยู่สามารถครับผม
อาสามารถครับพี่น้องเอาส่งดีๆพี่น้องงาม ลำตัวเล็กจักน้อยแต่มันงามครับพี่น้องท้องเบิ่มครับพี่น้องเอาลองเบิ่งครับ เอาขอบคุณครับผม ขายหลายไหนพ่อตัวนี้ หาหมื่นบ่พ่อ หาหมื่นพะนะนะ ท้องไว้พ่อเนี่ย ท้อง ห้าหมื่น อ่าพอเป็นแนวตั้งครับพี่น้องพอเพิ่นคือต้องสิเฝ้าเอาบ่ถามหรอกเอา โอ้ค่าหลายไหนเนาะครับ
เจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้า โอ้ยเขาเสียวเอินเขาอย่างนอน
เขาตู้กล้วยตู้
เขาตู้ไม่
กล้วยสมัยโบราณ
กล้วยสมัยโบราณครับพี่น้องเอา เจ็ดหมื่นเก้าเนาะ
แม่นต่อได้ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้อง จักปีแล้วครับตัวนี้ สามปีกว่า
โอ้โหโอ้โหเป็นพ่อพันธุ์เลย
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเขาแบบนี้นะครับเนาะ เฟรมใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดพอพันธุ์ก็ได้ เอาไอ้ขอเบอร์โทรนะครับให้พี่น้องเข้ามักน้ำ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
หกเก้าสองหนึ่ง
หกเก้าสองหนึ่งไอ้อยู่บ้านไหน
อยู่อำเภอโพชัยครับ
โอ้ใช่นะครับเนาะอ่ะ ใหญ่ดีครับ เอาไปคุ้มฝูงครับพี่น้อง กล้วยสมัยโบราณ เอาขอบคุณครับผม ครบนี่เปิดจังหวัดเนาะครับนี่
หกสิบครับ
หกสิบลูกลูกผูเนาะ
ลูกผูครับเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับพี่น้อง
ท้องสี่เดือน
แม่เพิ่นท้องตัวใดครับ
สี่เดือนครับเครื่องโต
เครื่องโต เอาโคมโตครับพี่น้อง ท้องในสี่เดือนแล้ว
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
จะไปเลี้ยง
ครับผม
จำข้อจำหมดละ
เจ้าบาทก็พองันหกสิบดิ
หกสิบครับ
หกสิบครับพี่น้องเอา ราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
รองได้
เอาพ่อขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าห้าสาม
ศูนย์เก้าห้าสาม
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง พ่ออยู่ไสครับ
บ้านยังเสื้อ
ยังซื้ออัตสามารถครับพี่น้องเอาลองเบิ้ง พ่อเป็นแนวทางนะพ่อเนาะครับผม ครับผม ขอบคุณครับพ่อ ปู่ตื้อแม่ไอ้เนี่ย
แม่ครับ
ตัวแม่เปิดไลฟ์ไหนเนาะครับ
อ๋อนี่เพิ่งซื้อมา
ซื้อมาไหมบ่โอ้ซื้อไปเลี้ยงก็ซื้อขายเนี่ย
ซื้อไปเลี้ยงซื้อไปเลี้ยง
โอ้ซื้อไปเลี้ยงซื้อไม่บาทครับเนี่ย
สามสิบสามครับ
อืมพ่อเป็นแนวทางเนาะสามสิบสามพี่น้องเอาราคาโตซ้ำนี่สามสิบสามพี่น้อง เอา ลองเบิ้งครับพี่น้อง สามสิบสามเป็นซื้อไปเลี้ยงครับพี่น้องเอาพ่อเป็นแนวทาง ครับผม โอ้แม่เผือกนี่เปิดหลายไหนเนาะครับเนี่ย
หาที่มาครับ
ห้าสิบห้า ลูกเพิ่นบอกเรื่องไหน ลูกเพิ่น อ๋อแม่ลูก แม่ลูกครับพี่น้อง เปิดหาสิบห้าเนาะ หาสิบห้าก็ถึกได้ ก็เปิดถึกอะ ราคาบ่แพงเนาะ
บ่แพงหรอกครับ
เออราคาพ่อไปได้ หาสิบห้าแม่ลูกครับพี่น้องเอา ผู้ใดสนใจก็ ลองเบิ่งครับพี่น้อง เอาอ้ายขอเบอร์โทรหนะครับห้าพี่น้องเข้ามักน้ำ
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองเก้าห้า สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
สองเก้าศูนย์เจ็ด
สองเก้าศูนย์เจ็ด ก็ยังใส่เนาะไอ้
เฮ้ยกลุ่มแล้วใส่ครับ
กรมราใสโอ้กรมกรมราใสเลี้ยงเลี้ยงกล้วยหลายเนาะ เอาครับพี่น้อง แม่ลูก ลูกเป็นสีธรรมดา แม่เพิ่นเผือกครับพี่น้อง เอา ราคากับพ่อฟังครับพี่น้อง เอาขอบคุณครับผม พ่อหลายไหนครับแม่นี่
สามหมื่นสี่พันยาวอ่ะ
สามหมื่นสี่พันครับ
ขายลูกมันออกเขาก็ลูกมันว่าไง
ขายลูกออกแล้ว เหลือ แม่เพิ่นสามหมื่นสี่พัน พ่อมีเบอร์โทรป่ะพ่อ จำไม่ได้
จำไม่ได้
เออว่าเป็นหยังครับพ่อเป็นแนวทาง
เอาใส่หาใส่หา
หลายไหนเนาะครับตัวนี้ อยากสามสิบสอง โอ้ย ว่าแพงมันไหนตัวมือมันนี่
มานี่เท่านี้
อยากสามสิบสองครับพี่น้องเอา แม่สาวบ่ครับเพิ่งไหน
สาวกำลังท้องอยู่กล้วยเชิงทงกล้วยฝูงใหญ่เขา
ซึ่งผ่านจากเดือนแล้ว
ประมาณสามเดือนแล้วล่ะ
ประมาณสามเดือนนะพี่น้องสามสิบสองเนาะ เอาตำนี้พี่น้องราคาสามสิบสอง เอาไอ้ขอเบอร์โทรหน่อยครับ จำไม่ได้บอกว่าเป็นหยัง อ่าครับครับก็เป็นแนวทางเนาะ ครับผมครับผมครับผมก็เป็นแนวทางให้พี่น้อง ตำนี้สามสิบสองครับพี่น้องเอา จักบาทเนาะพ่อเนี่ยซื้อมาบอกเรื่องไหน
ซื้อเพื่อนละครับ
อย่าไปเลี้ยงบ่ ซื้อมาจักบาทพ่อเนี่ย สามสิบห้า เอาครับพี่น้องตัวซ้ำนี่สามสิบห้าพี่น้อง พ่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เอาพ่อพ่อเป็นแนวทางเขา สามสิบห้า <laughs> เอาขอบคุณครับพ่อ พ่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ แม่ลูกบ่เนี่ย
บ่ครับ บ่ดีครับ
ของเฮาบ่เนี่ย
พูดพูดของผม
นี่บ่ แม่ลูกตัว
บ่ห้วยเถิกเลยครับ
อ๋อเตะ โอ้ย บักเถิกแบบนี้ขายยังไงเนี่ย ได้สี่สิบห้าแบบนี้เข้าเขาขุนดิฮะ
แม่น
เอาไปเขาขุนเนาะ อยากได้สี่สิบห้าพี่น้องเอาผู้ใดสนใจไปเขาขุนครับพี่น้อง จักปีแล้วน้องคุยตัวนี้
ว่างสามปีนี่แหละ
สามปี เอาขอเบอร์โทรนะห้าพี่น้องเข้ามักน้ำ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
หนึ่งสองเก้าห้า
หนึ่งสองเก้าห้า คุยเขาอยู่ใส่ครับ
อยู่เกษตรครับ
อยู่เกษตรโอ้ยไฟหนุ่มไฟแรงเนาะเลี้ยง งัวเลี้ยงควายมีอาชีพ สุดยอดแล้วครับ เอาพี่น้อง ผ้าเบิงราคาพ่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอไว้จบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะสายๆแล้วมันก็ คุยกับมดแล้ว เอายังไงก็ฝากติดตามมันนะครับแล้วนะกดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้องเอาจังไดก็ ไว้แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ